สวัสดีเพื่อนๆสมาชิกตำารถทุกท่านด้วยนะครับวันนี้จะพาไปดู Honda Civic ครับปี 2009-2010 นะครับเป็นหนึ่ง คันนะฮะที่ อยากจะนำเสนอเกี่ยวกับความเดิมนะครับความเดิมโรงงานของเขานะฮะตรงนี้ จากที่ได้ทำการรีวิวไปนะครับไม่ว่าจะเป็นภายนอกภายในนะครับทุกอย่างเนี่ย เกริ่นๆไว้ก่อนเลยนะครับว่า ใหม่และเดิมมากนะครับรวมไปถึงเลขไมล์นะครับก็ อยู่ในเกณฑ์ที่ รับได้ครับน่ารักน่าชังเลยนะฮะ ส่วนรายละเอียดนะครับเกี่ยวกับตัวรถเนี่ยเดี๋ยวจะมีการรีวิวอย่างละเอียดนะครับในคลิป นะครับถ้าหากเพื่อนๆดูแล้วนะครับ สนใจนะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งเบอร์โทรนะครับแล้วก็พิกัดอีกเช่นเคยนะครับของทางเจ้าของไว้ให้ จะได้ติดต่อพูดคุยนะครับต่อรองดูหรือว่าจะลองเข้ามาขับดู เน้นย้ำครับเจ้าของใจดีมากนะครับต่อรองง่ายนะครับผม ถ้าเพื่อนๆพร้อมแล้วก็เดี๋ยวไปรับชมรีวิวในคลิปได้เลยครับ เริ่มจากสีภายนอกก่อนเลยนะครับ ภายนอกนี้ ประทับใจมากนะครับสำหรับ Civic คันนี้นะฮะเพื่อนๆ คือสีเขาเป็นสีเดิมโรงงาน เรียกว่าแท้ 100% เลยนะครับไม่มีการทำสีไม่เคยผ่านการทำสีและ การชนใดๆเลยนะฮะก็คือเป็นสีที่เดิมจริงๆ นะครับสังเกตดูตั้งแต่แก้มหน้าเนาะนะครับทางด้านซ้ายนะครับจนมาถึงแก้มหลังทางด้านตรงนี้นะฮะ ก็อยู่ในสภาพที่สมบูรณ์นะครับสีใหม่มาก ทางด้านนี้ หลังคานะครับเพื่อนๆสมาชิกสังเกตได้เลยไม่มีรอยด่างนะครับยังเงาอยู่ ยังเป็นสีเดิมอยู่เลยนะครับทั้งหมดรวมมาถึงฝาหลัง นะครับแล้วก็ด้านท้ายรถ ทุกอย่างอยู่ในสภาพสมบูรณ์ทั้งหมดเลยนะครับผม ค่อนข้างใหม่ ทีนี้มาดูในส่วนของแก้มหน้านะครับด้านฝั่งคนขับนะฮะ สังเกตได้นะครับเพื่อนๆครับไม่ว่าจะเป็นมุมไฟนะครับเป็น ซุ้มล้อนะครับฝากระโปรงอะไรอย่างเงี้ยฮะกันชนหน้านะครับ อยู่ในสภาพที่สมบูรณ์และใหม่มาก นะครับ ค่อนข้างสวยนะฮะจากที่ผมลองไปสัมผัสดูแล้วก็ลองเทสดู ลองเคาะสีดูนะครับสีค่อนข้างจะบางบางเลยแหละฮะเป็น สีเดิมโรงงานนะครับอย่างที่บอกไปนะครับ ภายนอกดูดีนะครับ ช่วงล่างก็โอเคนะครับจากที่ลอง กดดูนะครับไม่มีเสียงออดแอดของโช้คเลยนะครับ สมบูรณ์ดี พร้อมใช้งานนะครับตรงนี้ สำหรับภายนอกเนาะแล้วก็เกี่ยวกับโช้คอัพนะครับเสียดายนะครับตรงนี้ไม่ได้ มีการรีวิวขับ ให้เพื่อนๆสมาชิกได้ชมกันเพราะว่า วันที่ถ่ายนะครับฝนตกนะครับ ก็ กำลังลงเม็ดนะฮะรถเพิ่งล้างด้วยก็เจ้าของเขาสงวนไว้นิดนึง สังเกตดูนะเพื่อนๆสีใหม่มากนะครับ สวยเลยนะครับคันนี้ ครับทีนี้ก็มาดูในส่วนของประตูนะครับ จากที่ลองทำการ ปิดเปิดดูประตูนะครับ ทั้งด้านฝั่งคนขับก็ปิดสนิทดีนะครับ ไม่มีหลวมนะครับ เสียงก็ยังกรึบเหมือนรถใหม่ปกติ ขอบคิ้วต่างๆนะครับ ขอบกระจกต่างๆ รวมไปถึงสีตรงขอบประตูนะครับ ทั้งด้านฝั่งคนขับและด้านหลังคนขับนะครับ ทั้ง2บานตรงนี้นะครับ ทั้งซีกนี้เนี่ย ก็ปกติ นะครับ ดีเยี่ยมนะครับ สีไม่มีรอยข่วนรอยขีดของ เท้าที่แบบเวลาเราจะเข้ารถหรือออกรถนะครับ ไปโดนไม่มีเลย ครับทีนี้มาดูทางด้านฝั่งผู้โดยสารบ้างนะครับ ทางด้านหน้านะฮะข้างๆคนขับ ครับ อยากให้เพื่อนๆลองสังเกตดูชัดๆตรงนี้นิดนึงนะครับ ทางด้านขอบประตูนะครับ คือเดิมมากนะครับ คันนี้เดิมเลยมือเดียวเลย สวยนะฮะ ไม่มีรอยด่างรอยขีดข่วนของสีเลย ไม่ว่าจะเป็นประตูด้านหน้าและด้านหลังนะครับ อยู่ในสภาพที่สมบูรณ์มากๆนะครับ สังเกตดูนะครับ ตรงช่วงคอนโซลประตูนะครับ ค่อนข้างใหม่ นะฮะสังเกตดูนะครับ ไม่มีรอยนะครับเพื่อนๆ สวยครับ สีสวยมากครับภายนอก คันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งคันครับสำหรับสีภายนอกที่เดิมจัดๆ สวยจัดๆจริงๆฮะคันนี้ ต่อไปนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวจะไปดูด้านหลังนะครับ ตรงนี้นะครับเซอร์ไพรส์มากนะครับสำหรับเจ้ารถคันนี้เนี่ย ทุกอย่างนะครับไม่ว่าจะเป็นแม่แรงนะครับ เป็นกุญแจขันน็อตล้อต่างๆ รวมไปถึงยางอะไหล่นะครับ รถศูนย์มียังไงนะครับ คันนี้ก็ยังมีเหมือนเดิมอย่างนั้นเลยนะครับ แล้วก็ ห้อง เก็บของนะครับ ด้านหลังนะครับ ถือว่าโอเคนะครับ ใหม่มาก สีเสือยัง อยู่ในสภาพ 100% โรงงานเลยนะครับ โอเคเลย สำหรับภายในนะครับของเจ้ารถ Civic คันนี้นะครับ โอ้โห ยิ่งเซอร์ไพรส์นะครับเพื่อนๆ คือจากที่ผมได้ไปทำการรีวิวนะครับสำหรับเจ้ารถคันนี้เนี่ย ตาม ทีมงานนะครับที่ได้แจ้งมานะครับ ว่ามีรถคันหนึ่งนะครับเป็น Civic สภาพ สวยมาก ผมก็ยังคิดอยู่มันจะสวยได้ขนาดไหนนะครับ จนได้ลองมารีวิวด้วยตัวเองนะครับ ว่า ตามภาพที่เห็นเลยนะครับเพื่อนๆ สวยจริงๆนะครับ ภายใน เบาะนะครับ เป็นรอยยับนะครับ แค่เบาะเดียวก็คือเบาะทางด้านเบาะคนขับนะครับ ที่มีรอยยับ นอกนั้นนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเบาะหลังนะครับ ใหม่มาก เรียกว่า แทบจะไม่เห็นรอยยับรอยแตกของหนังเลยนะครับ ผมยังคิดอยู่ว่าเอ๊ะรถคันนี้เนี่ยเขามีคนนั่งบ้างไหมนะฮะข้างหลังหรือว่าจะมีแค่เฉพาะคนขับ แม้กระทั่งเบาะทางด้านข้าง คนขับนะฮะก็ยังอยู่ในสภาพที่ใหม่ นะครับ แล้วก็สมบูรณ์มากๆเลย คือโดยรวมนะครับผมให้ประมาณ 98% เลยละกันนะครับ 95 บวกดีกว่าเนาะ 95% บวกนะครับภายในของรถคันนี้นะครับ แจ่มมากนะครับก็จะมีตำหนิตรงนี้นะฮะแค่ตรงพวงมาลัย แค่นั้นเองนะครับที่เป็นรอยถลอกนะครับตรงนี้นิดหน่อย นะครับ นี่ฮะตรงนี้ครับเพื่อนๆ เบาะทางด้านคนขับ ก็จะมีรอยยับนะครับตรง ด้านล่างนะครับตรงเบาะนั่งนะครับแล้วก็พนักพิงนิดหน่อยนะครับก็ไม่ได้แบบ เยอะมากนะครับ นี่ครับส่วนเบาะทางด้านคน ผู้โดยสารนะครับข้างๆคนขับก็ จัดว่าอยู่ใน เกณฑ์ที่โหใหม่อ่ะใหม่มากครับผม แล้วให้อารมณ์นะครับตอนเข้าไปนั่งเนี่ยมันให้อารมณ์ถึงแบบเหมือนเบาะรถซิ่งเลยนะครับเบาะของ Honda ตัวนี้นะครับ Civic ตัวนี้ทำออกมา ค่อนข้างดีเลยแล้วก็คอนโซลนะครับใหม่มากคอนโซลกลางนะครับที่ พักแขนนะครับตรงคันเกียร์นะครับไม่มีถลอกนะครับ นี่นะฮะเพื่อนๆคอนโซลด้านบนหลังคานะครับรวมไปถึงเบาะด้านหลังถ้ามองจากมุมนี้ไปเนี่ยโอ้โห นะผมว่าสวยจริงๆสวยมากครับค่อนข้างเดิม ส่วนทางด้านรายละเอียดนะครับของ คอนโซลด้านหน้านะครับจากที่บิด สวิตช์กุญแจมานะครับทุกอย่างไฟทุกอย่างนะครับทำงานปกติเลย นะครับรวมไปถึงตัวจอมอนิเตอร์ตรงนี้นะครับเครื่องเล่น DVD นะครับระบบแอร์ต่างๆนะครับทำงานปกติ ถือว่าโอเคนะครับคอนโซลก็ใหม่นะครับ อย่างที่บอกไปไม่ตำหนิตรงพวงมาลัยเล็กน้อยเท่านั้นเองสำหรับเจ้าคันนี้เนาะ สำหรับเครื่องยนต์นะครับของเจ้า Civic FD คันนี้นะครับก็จะเป็น 1.8 v-tec ข้อมูลตรงนี้นะครับเพื่อนๆสมาชิกทราบดีอยู่แล้วละครับว่ามันเป็น 1.8 v-tec แน่นอน นะครับ ก็โดยรวมนะครับจากที่สตาร์ทนะครับเสียงเงียบมากนะครับดีเลยนะครับจัดว่า 90 บวกเลยนะครับ รวมไปถึง สายไฟนะครับต่างๆก็ถูกจัดเรียงจัดวางได้สมบูรณ์นะครับตามของเดิมโรงงานเลยนะครับท่อน้ำท่อทางเดินต่างๆรวมไปถึงปั๊มต่างๆนะครับ ก็โอเคเลยนะครับไม่ได้มีจุดใดที่ไม่ได้พร้อมใช้งานนะครับหรือว่าต้องเอาไปซ่อมแซมนะครับ ถือว่า ดีเลยแหละนะครับผม ส่วนเรื่องสายพานนะครับเน้นย้ำตรงนี้นิดนึงนะครับทางเจ้าของเพิ่งเปลี่ยนไปได้ไม่นานนะครับก็น่าจะใช้กันอีกยาวๆนะครับเป็นหลักแสนโลก็ว่าได้นะฮะ เครื่องเดิมไม่มีการทำ header นะครับไม่มีการขัดเขิด pot นู่นนี่นั่นไม่มีนะครับเดิมเป๊ะโรงงานเลยนะครับสำหรับเครื่องยนต์เจ้าคันนี้ ครับที่นี้ก็มาพูดถึงเรื่องราคาค่าตัวนะครับของ Civic FD คันนี้ คือราคาค่าตัวของเขาเนี่ยทางเต็นท์นะครับเปิดตัวออกมานะครับอยู่ที่ 325,000 บาท นะครับแล้วก็ค่างวดเนี่ย 6,000 ประมาณ 6,000 หน่อยๆนะครับก็ไม่ได้แจ้งรายละเอียดแม่นนักนะฮะ แล้วก็เครดิตดีฟรีดาวน์ได้เลยนะครับส่วนเรื่องการจัดไฟแนนซ์เนี่ยถ้าใครสะดวกที่เต็นท์ก็ทางเต็นท์ยินดีดำเนินการให้เลยนะครับไม่เสียค่า ทำการใดๆนะฮะรวมไปถึงนิดนึงนะครับ ทางเต็นท์นะครับมีการรับประกันตัวรถให้ด้วยนะครับแล้วก็รับประกันเครื่องยนต์ด้วยนะครับส่วนรายละเอียดเนี่ยจะรับประกันยังไงเท่าไหร่ยังไงเนี่ยสนใจก็ลองสอบถามข้อมูลได้กับทางเต็นท์เลยนะครับ ส่วนรายละเอียดเกี่ยวกับ ตัวรถต่างๆที่ได้รีวิวไปนะครับสำหรับผมมองว่า อยู่ในเกณฑ์ประมาณ 90 กว่าเปอร์เซ็นต์นะครับความพร้อมของเจ้ารถคันนี้นะครับใหม่มากนะครับไม่ว่าจะเป็นสีภายนอกก็ยังเดิมอยู่เลยนะครับแล้วก็อ c เซสซอรี่เกี่ยวกับอุปกรณ์ช่วยเหลือต่างๆนะครับยางอะไหล่ รวมไปถึงกุญแจต่างๆในการไขล้อนะฮะก็ยังมีอยู่นะครับยังให้มานะครับ ภายในนะครับก็ใหม่มากอย่างที่ได้ดูรีวิวเลยครับเพื่อนๆใหม่จริงๆนะครับคันนี้เป็นเบาะหนัง อีกทั้งเครื่องยนต์นะครับก็ ดีเลยนะครับภายในห้องเครื่องนะครับก็จากที่ดูไม่มีการ บุบหรือว่าเคยซ่อมแซมใดๆนะครับในส่วนของห้องเครื่องนะครับทีนี้ตัวของเครื่องยนต์ก็ครับอย่างที่เพื่อนๆเห็นเลยจัดอยู่ในสภาพเรียบร้อยดีมากนะครับดีงาม ส่วนราคานะครับสำหรับผมส่วนตัวมองว่ารถวิ่งมาแล้ว 200,000 โลเนาะปี 2010 ก็ 10 ปี มองว่าไม่เยอะมากนะครับไม่ 200,000 เนี่ยถือว่าโอเคเลยนะครับรับได้ทีนี้มาดูราคาค่าตัวของเขาเนี่ย 325,000 บาท นะครับกับสภาพรถประมาณเนี้ย ถ้าเพื่อนๆสมาชิกท่านใดนะครับชอบก็ตามนั้นเลยถ้าไม่ชอบยังไงนะฮะสามารถคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับด้านล่างคลิปนะครับ แต่ถ้าใครมองว่าราคาแพง ก็ตามสะดวกใครว่าถูกก็ตามสะดวกเลยจะสวยหรือไม่สวยชอบไม่ชอบยังไงนะครับก็ฝากเพื่อนๆนะครับคอมเมนต์ไว้ด้านล่างคลิปได้เลยนะครับสุดท้ายนี้นะครับอย่างที่บอกไปนะครับหากเพื่อนๆสนใจนะครับเดี๋ยวตรงนี้ผมจะทิ้งพิกัดนะครับแล้วก็เบอร์โทรของทางเจ้าของเอาไว้ให้ได้พูดคุยแล้วต่อรองนะครับผมบอกเลยไกด์ให้เลยนะครับว่าถ้าเกิด สนใจจริงๆนะครับแล้วจะไปซื้อจริงๆอ่ะบอกได้เลยนะครับกับทางเจ้าของว่าได้ดูรีวิวมาจากช่องนี้นะครับเดี๋ยวจะมีเกี่ยวกับ บัตรเติมน้ำมันหรือคูปองเติมน้ำมันให้นะครับพร้อมกับส่วนลดนะฮะลองพูดคุยกันได้นะครับกับเจ้าของเต็นท์นี้น่ารักมากนะครับ ก็ทิ้งท้ายไว้เท่านี้นะครับสำหรับคลิปนี้คลิปหน้าจะเป็นรถยี่ห้ออะไรและรุ่นอะไรนั้นนะครับฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กดติดตามไปด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเรานะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ